เก็บแตงค่ะเพื่อนๆ อยู่ข้างในเนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะ จับให้ดู นี่ค่ะ วันนี้จะเก็บสองลูก เดี๋ยวไปเก็บข้างโน้นอีกลูกนึง ลูกเล็กๆ มีเยอะแยะแหละ แต่ไว้ก่อน ลูกนี้ก็ยัง ลูกนี้ก็ยัง แล้วก็อีกลูกหนึ่งนั่นนะคะ เห็นไหมคะ นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพามาเก็บลูกเนี่ย โอ้ ดู มีแต่ ค่ะ เดี๋ยวต้องไปล้างอีกทีนึง เดี๋ยวต้องไปล้างเอาดินออกอะไรออก ค่ะ ได้สองลูก ลูกพวกนี้เดี๋ยวมันก็โตขึ้นมาทีหลังนะคะ เพื่อน เดี๋ยวมาดู นี่ค่ะ ลูกนี้เดี๋ยวรอไว้ก่อนเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเก็บเที่ยวนึงได้ประมาณสามลูกได้ เที่ยวนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ